นะครับ เมนูครับต้มยำนะครับปลาที่กำลังเดือดนะครับ นิ่งๆนิ่งๆ โอ้ยไม่สงสารตากล้องเลยปลาก็แกว่งไปแกว่งมาทำไงได้มีเดียว <laughs> โอเคโอเค พามพาม <laughs> มือใหม่ๆส่วนมากจะเป็นอย่างนี้เนาะ
อะไรวะน่ะ
ฮะปลาตัวไซส์ตัวใหญ่ปะเมื่อกี้ปลาเก๋าเหรอปลดยัง
กินอะไร มากินปลาเหมือนกัน
อ๋อยังอยู่ยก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 ให้ดูหน่อย
อะไรไม่ใช่ปลา อะไร
ยกให้ดูหน่อย
ตัวกินไง
จับ ชิ่งจับชิ่งจับปากให้เหมือนที่ผมจับให้ดูเมื่อคืนน่ะ เนี่ยตรงแก้มมันคมไหมจับปากอ่ะ
อะไรกระเพาะมันทะลุมา
ปล่อยสายเอ็นให้มันอ้าปากนะจับเฉพาะชิ่งเฉยๆครับ เดี๋ยวพอมันอ้าปากเราก็จับเลย
ว่าแล้ว
จับล็อกปาก จับ นี่เดี๋ยวผมจับให้ดู เนี่ยไม่ต้องไปกลัวมันกัดหรอกวาง ลงวางลงอย่างนี้เนาะ นี่นะพอมันอ้าปากเนี่ยเราหาจังหวะ อย่างนี้เนาะเนี่ย เดี๋ยวก็ล็อกข้างล่างเนี่ยมันจะไม่มีสิทธิ์ดิ้นเลย จับอย่างนี้นะ เนี่ย แล้วก็ล็อกอย่างเงี้ยอย่าไปกิกเข้าฟันมันนะ เรากิกให้ข้ามมันข้ามไปเลยเข้าล็อกไปเลย เอาลองดูเอาลองจับดูไม่เป็นไรหรอก ผมจับให้ดูนี่จับให้ข้ามเข้าเนื้อมันเลยมันจะได้เวลาเราบีบมันจะได้ไม่เก็บ ไม่มีแรงดิ้นเราแล้ว จับปลาเก๋าต้องจับงี้แต่ต้องดูด้วยถ้าทางที่ดีใช้ถ้ามีผ้าเราก็ใช้ผ้าก็ได้ถ้าไม่มั่นใจอ่ะ โอเค โอ้ยมันกินปลาเป็นตัวนู้นนะเดี๋ยวผมเอาครีมให้ ใช้ครีมอันตรายเดี๋ยวมันสะบัดล็อกปลาให้มันอยู่ โอ้ย เหยื่อตัวเบ็ดตาเดียวได้ปลาสองตัวมันกินเหยื่อลูกปลาอีกทีหนึ่งอ่ะดุเนาะ มือสั่นๆต้องถอนแล้วมั้งนะ ฮะ <laughs> มันยังไง มือสั่นๆต้องถอนแล้วงานเนี่ย <laughs> หัว
ไม่ออก
เรียบร้อยแล้วครับปลดเรียบร้อยแล้วจับปลาเก๋า
แต่ที่นี่ไม่ได้พัน
อ้าว แล้วไอ้
เนี่ย
ปลาตะกร้าเราใส่ในกระเป๋าไหน นะครับ เมนูครับต้มยำนะครับปลาที่ เราคัดออกมาไว้ต้มนะครับก็จะมีพวก ไส้แดงนะครับไอเหลืองกะลิซีปลาเก๋า ปลาทูโม่งแล้วก็ปลาสาก ครับเดี๋ยวเรามาทำต้มยำกัน ครับเดี๋ยวมาดู ต้มยำอร่อยๆในเรือครับ บรรยากาศนะครับ ตกปลาลอยสายนะครับตกหน้าดินลอยสายนะครับปล่อยสายที่รอ ท้องฟ้าอันสวยงามนะครับ หม้อกำลังเดือดนะครับ ต้มตัว ใส่ลงไป ไป ไป เรียบร้อยครับ เปรี้ยวข้นข้น มาครับ ทุกอย่างพร้อม เปิดต้มยำ เปิดหม้อ ปิ้ง
เอามาต้ม
ในเรือครับ ชีวิตในเรือกัน นี่ก็แหลมแล้ว อยู่บ้านไม่ได้กินแบบนี้นะ สุดยอดแล้ว ไป ไม่ได้ทำ เอาเลย เลือกเอาเลย ผมว่าแล้วต้องเอาไม่ไหม้ให้ผม แจ๋ว รักกันจริงๆ บอกอย่างนี้ต้องให้คนแก่ไม่ใช่เหรอ ผมยังไม่แก่เลย <laughs> มาครับ มากินข้าวด้วยกัน บรรยากาศกินข้าว อ่ะ ไป มา แม่ยานาง กินข้าวครับ เจ้าที่เจ้าทางมา กินแล้วหมานๆ หมานๆ สุกปะ อุ้ย เอาหน้าหม้อให้ป๋า เออ งั้นก็ตกปลาเถอะแกก็ น้ำจะกลับแล้วสิ นี่เดี๋ยววงแตกแล้วอ่ะ สายลอยไว้อยู่ครับ เนาะ ลองลงไว้สามเส้นสี่เส้นนะครับ แล้วก็ทำกับข้าวกินกันนะครับ ชีวิตในเรือ ง่ายๆ ครับ มากินข้าวด้วยกัน อร่อยไหมป๋า จืดกรอบจาง มันยังไง โอ้ย เก๋า นู่นนะครับ เรือเพียบเลย เดี๋ยวดอนนี่แน่ เรามานี่แน่ เดี๋ยวลากกลับ เดี๋ยวเผื่อได้ลั่น เนาะ เป็นไงรสชาติ ติชมได้นะ
เอาอีก เอาน้ำปลาเปล่า เอาน้ำปลาแบบ
โอ้ย นี่อะไรเนี่ย
เอาเลย เอาเลย ปลาสากครับ ครับ แม่นางจะตีทางมาด้วยกัน ต้มยำ เนี่ย รสชาติแบบนี้ไม่ได้กินบ่อยๆ นะ
ข้าวอะไรนะบอย ข้าวอะไรนะ ข้าวอะไร
อร่อย บรรยากาศ ชีวิตในเรือก็แบบนี้แหละ อุ้ย อุ้ย อุ้ย